สวัสดีครับผม วันนี้ก็ยังตรงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ก็แอดมินก็นั่งไล่คลิปไปเรื่อยๆนะครับผมก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ให้เดาว่า องค์กรต่างๆ บริษัทต่างๆ ก็จัดงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หรืองานประจำปีที่ให้พนักงานมีความสุขกันนะครับ สังสรรค์จับฉลากของขวัญนู่นนี่นั่น แต่แอดมินไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่า บริษัทของแอดมินก็จัดใหญ่เหมือนกันแหละ แต่ว่า ไปไม่ไหวป่วย <laughs> ก็ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นนู่นนี่นั่น เต็มที่ก็พักผ่อนอะไรประมาณนี้นะครับเหล้าก็กินไม่ได้ เบียร์ก็จิบไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ต้องตาม เขาเรียกว่าอะไรหน้าที่ของคนป่วยเลยครับ ต้องพักผ่อน อ่า ก็ไม่เป็นไรครับ ไทยลีกหนึ่งนัดที่สิบหกนะครับ เลกที่สองนะครับ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็จะระเบิดแข่งขึ้น หลังจากจบรายการฟุตบอลอาเซียนครับ อ่า ก็จะคิกออฟกันนัดที่สิบหกต่อเนื่องกันไปเลยครับ วันที่ สิบถึงสิบสอง อ่า มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ไม่นานครับ อีกสิบกว่าวัน ก็จะข้ามปีไป สองพันยี่สิบห้า เลยครับ เพราะว่าขณะที่เล่ามันเป็น สองพันยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมวันที่ ยี่สิบ นะฮะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันถ้านับจากนี้ไป หนองบัวพิชยะนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพี่ที่ประจวบนะครับ ทีมของโค้ชเตี้ยนะครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบ มกราคมนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ นี่คือนัดที่ สิบหก นะครับ เลขสองนะครับ ลำพูนวอริเออร์นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ด โอ้อยากไปดูจังเลยเนี่ย ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันเอ่อมกราคมนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับผม อีกคู่หนึ่งนะครับ เวลาเดียวกันนะครับ สิบแปดนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับสวาทแคทนะครับ นครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ วันเสาร์เช่นกันนะครับ หนึ่งทุ่มตรง อุทัยธานีนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของราชบุรี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ สิบเก้านาฬิกาอีกหนึ่งคู่นะครับ สุโขทัย เอฟ ซี นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ อืม ทีมท้ายตารางยัง ยังไม่ไปไหนเลยครับ ขอนแก่น ก็มีข่าวว่าจะปรับปรุงทีมใหม่นู่นนี่นั่นนะครับ เปลี่ยนโครงสร้างนู่นนี่นั่นในเลขสอง อ่า เราก็จะติดตามข่าวไปด้วยกัน ระยอง เอฟ ซี นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมนะครับ ก่อนนี้คือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์อีกหนึ่งคู่เวลา สิบแปดนาฬิกา หนึ่งคู่ สิบแปดนาฬิกานะครับ จริงๆมีสองคู่ เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ กวางซงนะครับ ผมต้อนรับการมาเยือนของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ และคู่สุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายนะครับเนี่ยที่มีการแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า นะครับ ว่าบุรีรัมย์เนี่ย ยังไงก็จะเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดให้ได้นะครับ เพื่อกุยทาง ขึ้นสู่เป็น The Winner นะครับเป็นสู่สู่แชมป์นะครับ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับจะเปิดธรรมศาสตร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับถือว่าเป็นคู่เอกนะครับ คู่เอกไม่รู้จะเอกยังไงละเพราะว่าจ่าฝูงพบกับรองจ่าฝูงนะครับนี่คือเลขที่สองนัดที่หนึ่งนะครับหรือนัดที่สิบหก นัดที่สิบหกประจำฤดูกาลนะครับ สิบหกทับสามสิบ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เอ่อเราจะไปจบฤดูกาลประมาณเมษานะครับประมาณต้นต้นเมษาก็มกราเราก็รู้แล้วว่าใครน่าจะเข้าเป็น The Winner นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยมีลุ้นถ้วยถ้วยที่เข้ารอบคือถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับ เอ ซี แอล หนึ่งนะครับเออนี่คืออยู่ลำดับที่แปดอยู่ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาแปดทีมเข้ารอบ เข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายก็หวังว่าบุรีรัมย์จะได้เข้ารอบนะเป็นหนึ่งในแปดแล้วก็ไปรอบน็อกเอาท์นะครับผม แล้วก็บอลช้อปปี้นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็อยู่ลำดับที่สองที่สามมีสิทธิ์เข้ารอบเช่นกันนะครับเออบอลสโมสรอาเซียนนะครับ ที่แอดมินนำเสนอคลิปไปแล้วแหละก็ติดตามรับฟังกันได้รับชมกันได้นะครับในตาราง ในการลุ้นแชมป์ลุ้นการเข้ารอบกันนะครับผม เออนี่นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับอ่าณวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบนี้เราก็ยังเชียร์ ทีมชาติไทยให้เอาชนะกัมพูชาให้ได้อยู่นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้จะถูกปล่อย อ่าตอนเที่ยงคืนของวันวันนี้วันศุกร์เนี่ยขึ้นต่อวันเสาร์นะเที่ยงคืนวันเสาร์นะครับ อ่ะให้ทุกท่านมีความสุขกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยๆนะครับสวัสดีครับ